คิดจะเติมเกมต้องร้านนี้เลยครับ Pay to Win Top Up ครับ เพราะว่ามีเกมให้เลือกเติมมากมาย แล้วก็ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ แล้วก็ถ้าอยาก support ผมง่ายๆ ด้วยการเติมเกมก็แค่กดเข้าไปที่ร้าน Pay to Win Top Up นะครับ แล้วก็กดเลือกเกมที่อยากเติมได้เลย และใส่โค้ด MTRY แค่นี้ก็ถือว่าได้ support ผมแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนมาแล้วครับ patch ที่เรารอคอยนะครับสำหรับ patch 14.8 นะครับ ซึ่งมันจะเข้าในวันพุธที่จะถึงนะครับ หรือวันพุธที่ 17 นะครับ บ้านเราก็จะเป็น 17 ช่วงเช้านะครับ ในเซิร์ฟเวอร์เราส่วน mobile จะมา 17 ช่วงเย็นๆ ประมาณ 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นประมาณนั้นนะครับ ส่วนใน PC จะมาประมาณ 7 โมงเช้านะครับ โอเค เรามาดูเลยครับ มันมีอะไรบ้างสำหรับ patch นี้ เรื่องระบบนะครับ Player Damage มีการปรับเรื่อง Player Damage นะครับ ก็คือ Stage Base Damage Increase by 2 อ๋อ อ๋อ ก็คือเนี่ย stage 2 stage 3เอ้ย stage 1วะ stage 1 1 2 3 4 5 6 7 8ใช่ เริ่มจาก stage 1นะครับ ก็คือ stage 2เนี่ย จากเดิมเราจะไม่โดน damage stage 2นะ ทีเนี้ยโดนละ ก็คือคนแพ้จะโดน damage ตอน stage 2ด้วยนะครับ จากเดิมไม่โดน อันนี้โดนนับไปเป็น 2 นะครับ Base stage เนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าอันนี้เผื่อบางคนไม่เข้าใจนะครับ คือ TFT อ่ะมันจะคิด damage ตอนที่เราแพ้อ่ะสองแบบนะครับ มันจะมี 2 แบบด้วยกัน ไม่ใช่2แบบ มันมาจาก 2 ทางด้วยกันนะครับ ทางแรกคือ stage damage ซึ่ง stage damage เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยตามแต่ละ stage stage 1 stage 2 stage 3 stage 4 stage 5ตัวเลขตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เขามีการปรับให้ stage 2 stage 3เนี่ย เราจะโดน damage แรงขึ้นนะครับ 1 2 3เนี่ย2โดน 3 3โดนแรงขึ้น 4โดนแรงขึ้น ก็คือโดนแรงขึ้นนะครับ แล้วก็อีก damage หนึ่งที่มันจะเข้าตัวเราก็คือ damage จาก unit ที่มีชีวิตรอดนะครับ อันนี้ก็มีปรับเหมือนกันเนี่ย surviving enemy damage นะครับ จากเดิมเนี่ยรอด 1 ตัวโดน2 damage มันก็จะถูกปรับให้เหลือ 1 นะครับ ก็ต้องบอกว่า base stage แรงขึ้น แต่ว่าตัวที่เหลือรอดโดนลดลงก็ มันจะช่วยอะไรเรา Base stat แรงขึ้น ก็คือถ้าเรายิ่งฆ่าได้เยอะ เราก็ยิ่งโดน damage น้อยลงกว่าเก่า นะครับ เพราะว่าจากเดิมเราไม่โดนแบบ base stat damage เราน้อยก็จริง แต่ว่าถ้าเราฆ่าได้น้อย เราก็จะโดน damage ที่ค่อนข้างเยอะอยู่ดี เพราะว่าตัวมันรอดเยอะนะครับ ก็แบบแพ้หนึ่งตัวเนี่ยก็จะโดน damage น้อยลงจากเดิมนะครับ Streak นะครับ Streak เนี่ยเขาเอา2 streak กลับมานะครับเนี่ย a win or lose streak of two now grant one gold จากเดิมเราต้องเริ่ม streak ที่ 3 ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ แพ้ติดกัน 3 ทีเราถึงเริ่มได้เงิน 1 บาท ชนะติดกัน 3 ทีเราถึงเริ่มได้เงิน 1 บาท อันนี้ถูกเปลี่ยนเป็น 2 แล้วนะครับ ก็คือเราจะเก็บเงินจากการ streak ง่ายขึ้นแล้ว Shop Odds นะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์ในการเจอตัวละครเวล7มีการปรับเปลี่ยนนะครับ 1 บาทเพิ่มมาเป็น 20%นะครับ ส่วน 2 บาท เพิ่มมาเป็น2 บาทเพิ่มมาเป็น 33%ส่วน 3 บาทลดลงนะครับ เหลือ 36%อันนี้ส่งผลอะไรบ้าง ส่งผลให้ถ้าคุณเล่น comp reroll 2 บาท คุณขึ้นเลเวล7ได้ คุณอาจจะมา roll เวล7ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเวล7เปอร์เซ็นต์2บาทมากกว่าเวล6ถูกปะไม่อาจจะไม่มากกว่าเวล6ผมจำไม่ได้ว่าเวล6เท่าไหร่ แต่ว่า มันก็มากกว่าเก่า มันจากเดิมมัน2บาท2บาทจากเดิมมัน30%ไง แต่ว่าอันนี้เพิ่มมาเป็น33%ก็คือ ต้องบอกว่าในบาง comp อ่ะ บาง comp คุณอาจจะต้องการเล่นบอร์ดเลเวล7แต่ว่าคุณต้องการ reroll 2บาทนะ ก็ การที่เขาปรับตรงนี้มา มันอาจจะทำให้คุณขึ้นเลเวล7ได้แล้วคุณมา roll ที่เลเวล7ได้ เพื่อทำ2บาท3ดาวนะครับ แต่ว่าก็จะมีติดอยู่ตรงที่ว่าถ้าคุณเล่น 3 บาท reroll คุณฮิตยากขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าเปอร์เซ็นต์หายไป 4%นะ ก็ 3 บาท reroll ก็อาจจะฮิตยากขึ้นนะครับ แบบนี้ ดูต่อ Encounters Morgana to cost upgrade or go ก็ลด go ลงนะครับ จาก 10เหลือ 7 Trade Dragon Lord นะครับ Dragon Lord มี nerf นะครับ Exalted Buff นะครับ Buff Base Damage ขึ้นมาจากเดิมเนี่ยเป็น 4%เป็น 5%นะครับ แล้วก็ 5 Exalted จาก 2.5 เป็น 3%นะครับ ตัวคูณเลเวล Fate ครับ Sett Omnivamp โดน nerf นะครับ การFate bonus ดูดเลือดของเซตโดน nerf ลงมาให้มันดูดเลือดน้อยลงไป 3%นะครับ แต่ว่าซินด้าเนี่ยได้ buff มาเพิ่ม 1%นะ Fortune 5 Fortune เนี่ยมัน heal น้อยลงนะครับ จากเดิม heal 3เหลือแค่ 2 แล้ว แล้วก็ 7 Heavenly โดน nerf นะครับ จาก 240%เป็น 225% Story Weaver 3 Story Weaver Kayle on hit damage เขา nerf ที่ 3 Story นะ 3 Story on hit damage ลดลงนะครับ กับ ability damage ลดลง ก็ เขาน่าจะไม่อยากให้ 3 Story มันเป็นอะไรที่แบบมันเก่งเกินไปมั้งในช่วงแบบต้นเกม Ink Shadow ครับ Tattoo โดน nerf ค่อนข้างเยอะนะครับ Bombardment โดน nerf นะครับ โดน nerf bolt damage 65เหลือ 60 นะครับ Protection โดน nerf shield ไป 10% Toxin โดน nerf ไป 44เหลือ 33 ก็สมควรนะ ผมว่า Toxin เป็นอะไรที่เก่งมาก ๆ เลย ยิ่งใช้กับไคสะนี่เก่งเวอร์นะครับ Tattoo of Vitality ได้ buff นะครับ เป็นเพราะว่าเป็น Tattoo ที่น่าจะอ่อนที่สุดแล้วนะครับ ก็ buff มันขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ได้เลือดเพิ่มมา100 Porcelain นะครับ6 Porcelain โดน nerf นะครับ6 Porcelain โดน nerf damage reduction ก็ nerf นะครับ attack speed ก็ nerf บางคนอาจจะงง เฮ้ยพี่ Porcelain เขาเล่นกันด้วยเหรอวะทำไมไป nerf Porcelain ทำไมไป nerf 6 Porcelain วะ อันนี้เดี๋ยวเราดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราดูหน้าหลังๆอีกทีหนึ่ง มันจะมีเหตุผลของตัวมันเองอยู่แหละว่าทำไมเขาถึงต้อง nerf ไปก่อนนะครับ อัมบาวนะครับ อัมบาวได้ buff นะครับ6อัมบาวเพิ่มมา 2% execute นะครับ ก็โยเนะอัมบาวอาจจะกลับมาหรือเปล่า เพราะว่า Heavily โดน nerf อันนี้ต้องรอดูนะครับ แต่โยเนะก็โดน nerf นะ spoil ไว้ก่อนเลย มาดูต่อนี่แชมป์ครับ1-2 cost ครับ กาเลนได้ buff ครับ นา นาได้ buff ครับ แต่ว่า อ๋อ มันก็คือได้ buff อยู่ดีปะคือนาเนี่ย จากเดิมมัน 2% AP to AD conversion เป็น 4%ก็คือตรงนี้ได้ buff อยู่แล้ว แต่ว่า stack เนี่ย จาก 50 stack จาก max 50 เหลือ 25 max stack ก็คือมันเหมือน rework มากกว่าปะมันไม่เชิง buff หรือ nerf คือจากเดิม 2 จากเดิม 2%แต่ 50 ก็อันนี้ก็คือหั่นครึ่งมาลงมาก็คือ 2 เป็น 4 แต่ว่า stack เหลือ 25 เท่ากับว่าคุณสามารถเก็บ stack ครบได้ไวขึ้นหรือเปล่า อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็รีเวนรีเวนได้ buff นะครับ ได้ buff AD กับ Ability Heal มา เฮ้ยรีเวน reroll ปะเนี่ยเซนน่านะครับ เซนน่าโดน nerf นะครับ โดน nerf spell damage Ability now more reliably hit target if her current target die during the cast โอ้โหโอ้โหโอ้โหขอบคุณTFT ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณหมอด็อก ขอบคุณ ก็คือ ability skill ของเซนน่าเนี่ย มันจะแบบ มันจะมีความแม่นยำมากขึ้นแล้วในเวลาที่แบบมัน cast แล้วตัวนั้นมันตายอ่ะ เออ จากเดิมมันจะยิงลมอ่ะ เออ อันนี้ก็คือแบบน่าย้ายไปยิงตัวอื่นละ During cast the wind up ขอบคุณครับ ขอบคุณครับไซล่าครับ ไซล่าได้ buff นะครับ เฮ้ไซล่า reroll มาปะเนี่ย7 story ไซล่า reroll เล่นเซจเฮ้ย ไม่แน่นะ ผมว่าจริงๆ จริงๆ comp มันแอบเล่นได้อยู่แล้วนะ ผมว่าอาจจะเป็น meta เลยหรือเปล่า ยิ่งริเวนได้ buff ด้วยนะครับ เนี่ยริเวนใส่เนี่ยตรงเนี้ยการที่ 3 ตัวเนี้ยได้ buff เนี่ย ผมว่าอาจจะเกิด meta ใหม่ ก็คือเป็น meta แบบ7 Story Weaver reroll ไซล่า reroll ริเวน reroll กาเลน อะไรประมาณนั้น ยิ่งถ้า augment กาเลนมาเนี่ย ถ้า augment reroll กาเลนมาก็ผมว่าเล่นได้เลย เพราะว่าตัวใน comp มันได้ buff 3 ตัวติดเลยนะครับ แพน Attack Missile Speed Increase ด้วยนะครับ นอกจาก buff Spell Damage แล้วยัง buff ให้มันแบบ Increase Speed ด้วยก็น่าจะได้เห็นกันไซล่า reroll 3 บาทกับ 4 บาทครับ เอรูนได้ buff ครับ เอรูนได้ buff โยเนะ nerf attack speed ครับ แล้วก็โวลิแบร์ nerf mana แอนนี่ buff เลือดครับ แอชนี่ ที่ก่อนหน้านี้พอสเลนมันโดน nerf รอใช่ไหมครับ แอชเนี่ยได้ buff เลือดมา 200 นะครับ แล้วก็ได้ buff mana มาด้วยนะครับ max mana ลดลงนะครับ ได้ buff mana เริ่มต้นมาด้วย max mana ลดลงด้วยนะครับ ก็ น่าจะได้เห็นแอดมากขึ้นนะ หวังว่านะครับ การที่มัน buff เลือดมา 200 เนี่ยมันส่งผลเยอะนะ เอาจริง ๆ คือส่งผลค่อนข้างเยอะนะครับ เลือด 200 เนี่ยแบบ มันทำให้แบบมันจากเดิมมันแบบมันโดน skill หนึ่งแล้วมันจะตายไปเลย มันอาจจะรอด แล้วมันถ้ามันมี Gunblade หรือมันมี augment heal มัน heal กลับขึ้นมาได้อะไรเงี้ย มันก็จะแตกต่างกันแล้วนะ แค่นี้นะครับ 4 คอร์สต่อครับ กาลิโอ buff เลือดครับ ไคสะ buff เลือด แต่ว่าลด Attack Speed ลงไปนิดนึงนะครับ ลดออกไป 0.05 นะครับ เคน buff เลือดครับ ลีซิน buff AD buff เลือด ลิเลียครับ ลิเลีย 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 buff เลือด buff damage นะครับ Small of Damage ก็ buff นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หวังว่าเราจะได้เห็นลิเลียกันมากขึ้นนะครับ ใน patch หน้า หวังว่าเราจะได้เห็นแบบลิเลีย mythic มากขึ้นนะครับ ก็คือผมเห็นแค่ PBE อ่ะ พอมันเข้ามาเซิร์ฟจริง ผมก็ไม่เห็นลิเลียอีกเลยนะครับ ก็หวังว่าครั้งนี้การ buff ครั้งนี้เราจะได้เห็นลิเลียกับแอชมากขึ้นนะครับ เบื่อแล้วไคสะเบื่อแล้ว มอร์กาน่าครับ มอร์กาน่า buff เลือดเหมือนกันอู้ buff มา 200 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Attack Speed ก็ buff นะครับ นอติลุส buff เลือดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ buff mana ด้วยนะครับ ออน buff เลือด ไซรัส buff เลือด ซินดรา buff เลือดครับ ก็หลักๆแล้วเนี่ยเขา patch เนี้ยเขาจะเน้น buff เลือดนะครับ buff เลือดพวกตัว4 cost เพราะเขาอาจจะมองว่า คือ3 cost แม่งแบบ tank 3 cost แม่งก็อึดกว่า tank 4 cost ตัว carry 3 cost แม่งก็เก่งกว่า เพราะว่าคุณทำ3ดาวอยู่แล้ว ถ้าคุณเล่น3 cost สุดท้ายมันก็จะเก่งกว่าตัว4 cost แล้วตัว4 cost 2ดาวมันจะไปสู้อะไรได้วะ โดน damage นิดๆหน่อยๆก็ตายแล้วโดนอูเดียวิ่งเข้ามา โดนเว่ยยิง skill มา โดนไอเรียปามีดลำดาบมา แม่งก็ตายละ แล้วทำยังไงวะ ก็ buff เลือดขึ้นมานะครับ กลายเป็นว่า 4 บาทตอนนี้ก็คือได้ buff เลือดขึ้นมาตัวละ 200 200 200 เกือบทุกตัวเลย ก็น่าจะได้เห็นการเล่น 4 บาทมากขึ้นนะครับ 5 บาท อาเซีย buff เลือดครับ เว่ยก็ buff เลือดเหมือนกัน แล้วก็ไอเรียมีปรับ Auto Attack now properly target the four closest enemies to Irelia not the location of the base ก็คือการโจมตีปกติของไอเรียเนี่ย มันจะตีใส่ตัวที่อยู่ใกล้ไอเรียที่สุด 4 ตัว จะไม่ใช่ตีใส่ตัวที่แบบอยู่ใกล้กับ base อยู่ใกล้กับดาบของเราแล้วนะครับริซันด้า buff เลือด 200 ครับซาย่าราคานราคาน buff เลือด 100 ครับซาย่า buff เลือดมา 50 นะครับ มีอะไรอีกไหม item นะครับ Giant Slayer อันเนี้ยเขาก็ต้องปรับนะครับ เขาต้องปรับให้ Giant Slayer เนี่ยมันจากเดิม Giant Slayer ตีตัวเลือด1,600ได้ damage เพิ่มใช่ไหม อันนี้เขาก็ต้องปรับเป็น 1,750 นะครับ เพราะว่าตัว 4 บาทเนี่ยได้รับการเพิ่มเลือดมาค่อนข้างเยอะเลย เกือบทุกตัวได้ buff เลือดหมดเลยนะครับ แล้ว 2 ดาวอ่ะ 4 บาท 2 ดาวตอนนี้เลือดมันจะอยู่ที่1,600สตาร์ทแบบ no item สมมุติว่าผมทำแอชมาทำแอช2ดาวมาแอชเลือด1,620สตาร์ทเลย เพราะงั้นเขาเลยต้องปรับสเกลของ GS นะครับ ไม่งั้นเนี่ยทำ GS มายิงแอดกูแรงเลยแอดกูไม่ต้องมี item ยิงแอดกูแรงเลยนึกออกไหมไม่งั้น GS มันจะกลายเป็น item ที่ทุกคนแบบสแลมทุกคนแย่งหาดาบหานูทุกเกมคุณต้องมี GS ทุกเกมต้องใช้ GS เพราะว่า GS สามารถยิงใส่ตัว 4 บาททุกตัวได้หมดเลย เพราะว่าตัว 4 บาททุกตัว buff เลือดมาหมดเลยนะครับเขาก็เลยต้องปรับสเกลตรงนี้ขึ้น เพื่อสมมุติว่าแอดผมไม่มี item GS ก็ยังทำอะไรผมไม่ได้ ยังไม่ได้ทำ damage ผมแรงขึ้น เพราะว่าแอดผมไม่มี item แต่ถ้าแอดผมใส่ item แบบใส่อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเพิ่มเลือดเข้ามาเนี่ยอ่ะ GS ถึงค่อยมีผลประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Titan Resolve นะครับ โดนปรับ AP per stack Titan Resolve เนี่ยเวลามันโดน damage แล้วพอ stack มันขึ้นมันจะได้ 1% AP 1% AD ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยเขาไม่ได้ยุ่งกับตัว AD นะ ตัว AD เหมือนเดิมก็คือถ้าคุณเล่นตัว AD เนี่ยคุณสามารถใส่ไททันได้เหมือนเดิมนะครับ ตัว AD ที่ใส่ไททันเหรอ ตัวอะไร นาอย่างเงี้ยเล่นนาเล่นนาเนี่ยใส่ไททันไปก็คือผมว่ามองว่ายังเก่งเหมือนเดิม แต่ที่มันจะไปกระทบจริงๆอ่ะมันไปกระทบโยเนะกับโวลิแบร์จริงๆโยเนะก็เป็นตัว AD นะครับ แต่ว่า skill ของโยเนะมัน scale AP ก็คือยิ่งถ้าคุณมี AP เยอะ คุณยิ่งได้เกราะเยอะสำหรับ skill ของโยเนะ ส่วนโวลิแบร์ถ้าคุณมี AP เยอะ คุณยิ่ง heal เยอะตอนที่คุณใช้ skill ทุบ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 อ่ะ เพราะงั้นเขาเลยต้องปรับตรง scale AP ของไททันลงไปนะครับ เพื่อเป็นการ nerf โวลีแบร์กับโยเนะไปด้วยในตัวนะครับ แต่ว่าไม่กระทบตัว AD ที่เอามาใส่ไททันอย่างอูเดียอย่างเงี้ยก็ไม่กระทบนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นไททันแสงก็เหมือนกันนะครับ โดนปรับลงมาเหมือนกัน ปรับลงมา 1 ระดับ Augment ครับ Boiling Point ครับ Boiling Point mana per attack 5 เป็น 3 นะครับ ก็โดน nerf ก็ก่อนหน้านี้ช่วงก่อนหน้านี้ก็มันก็จะมี Lux reroll เนาะแล้วก็แอชกำลังจะได้ buff ขึ้นมา เพราะงั้น Boiling Point ก็อาจจะโดน nerf รอไปก่อนเลยนะครับ Call to Adventure จะไม่เจอแล้วใน stage 3-2 นะครับ ก็คือไอ้ Augment Kayle อะ Everything must go Everything must go <laughs> Everything must go disable นะครับ โอ้โห อันนี้แหละ ผมว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เซตนี้สนุกมากขึ้น ผมมองข้ามทุกอย่างก่อนหน้านี้หมดเลย แค่อันนี้แหละ ผมว่าแค่อันนี้ก็สามารถทำให้ TFT เซตนี้สนุกมากขึ้นแล้วนะครับ Everything must go disable เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ ไฟวินเทจโดน nerf นะครับ ก็คือจากเดิมต้องรอ 3 turn เปลี่ยนเป็น 4 turn นะครับ ก็นานขึ้น 4 turn มันเกือบทั้ง stage เลยนะครับ จากเดิม 3 turn มันคือแบบอ่ะครึ่ง stage 4 turn นี่คือเกือบทั้ง stage แล้วนะ ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ No longer offer with Pandora item augment ก็คือจะไม่เจอร่วมกันกับ Pandora นะครับ Raid Boss จะไม่เจอใน 2-1 Big Gap Back can no longer give T of the same component can no longer give T of the same ก็คือจะไม่เจอ same component 3 อัน Golden Remover add text to explain what it is ก็คือ add text เฉยๆว่า Golden Remover คืออะไร หมดยัง โอ้ มี 2 คอร์สอีกเล็กๆ น้อยๆ เคียน่าได้ buff นะครับ buff attack speed มานิดนึง ทีโม reroll ได้ buff ที่ 3 ดาวนะครับ เอทีโม3ดาวจะมาไหมเนาะ ทีโม reroll มาไหมเนาะ ไม่แน่นะ หมดแล้ว หมดแล้วนะครับ ที่เหลือเป็น bug fix แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ patch นี้ ถ้าถามความเห็นของผมสำหรับ patch นี้นะ ผมรู้สึกว่า patch เนี้ยค่อนข้างน่าสนใจตรงที่ตัว 4 บาทมันได้ buff เลือดนะครับ ซึ่งมันน่าจะทำให้มันสามารถใช้ชีวิตอยู่ในเซตนี้ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเซตเนี้ย damage แผงหลังมัน damage ที่แบบมันจะยิงมาข้างหลังเรามันเยอะมากเลย ตัว backline access มันเยอะนะครับ ตัว damage ข้างหลังเยอะจัดๆ เพราะงั้นการที่ buff เลือดขึ้นมาก็น่าจะทำให้ 4 บาทน่าเล่นมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการ buff ลิเลียเข้ามาด้วยนะครับ มี buff แอชด้วย พวกตัวที่มันไม่มีใครเขาเล่นนะครับ ก็ต้องรอดูอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วคือนอกจากการ buff 4 บาทอะผมก็คาดหวังให้ patch เนี้ยมันมีพวก comp reroll ใหม่ๆกำเนิดขึ้นมาด้วยนะครับ ก็อย่างที่ผมมองเอาไว้เนี่ย อันนี้อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับไซร่า ริเวน reroll Story Weaver อะไรก็ว่าไปเนี่ย เล่นเซจเล่น Dragon Lord อะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ผมคิดว่าอาจจะมีนะครับ เพราะว่ามันก็ได้ buff damage ขึ้นมาริเวนก็ได้ buff ด้วยตัวใน comp ได้ buff หมดเลยนะครับ อาจจะเป็นแบบ reroll ตรงนี้เลย ยิ่งถ้าได้ augment กาเลนเนี่ยผมว่าอาจจะเก่งเลยนะครับ ก็ อันนี้ต้องรอดู แล้วก็มีทีโม reroll ทีโม reroll เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสกลับมานะครับ เพราะว่าตอนแรก ๆ มันก็มีอยู่แต่ว่ามันก็หายไปแล้ว ตอนนี้อาจจะได้เห็นนะครับทีโม reroll อาจจะได้เห็นมันกลับมา ต้องรอดูนะครับ โอเคครับทุกคน patch ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ยังไงก็รอเล่นกันนะครับ วันพุธนะครับอ้อแล้วก็นอกจาก patch จะมีการปรับแล้วในวันพุธก็จะมีกาชาใหม่ด้วยนะครับ เป็นจีบิโยเนะนะครับจีบิ Spirit Blossom โยเนะแล้วก็แน่นอนผมจะมาเปิดเหมือนเดิมนะครับ ขอให้อย่าล้างตู้เลยนะรอบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใน patch ใหม่ครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับ แล้วเจอกันครับ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ